สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับ Gold Insight ในช่วงบ่ายวันนี้กับ Classic Gold Future นะคะสำหรับวันนี้นะคะก็ยังขาดแรงเสริมนะคะที่จะหนุนราคาทองคำโดยเปิดตลาดมายืนอยู่ที่บริเวณ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบสาม ยู เอส ดอลลาร์ต่อออนซ์เคลื่อนไหวในกรอบ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ ถึง หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบสาม ค่ะ ราคาทองคำนะคะแม้ว่าจะไม่ได้ปรับตัวสูงขึ้นมากแต่ก็ยังทรงตัวในระดับสูงค่ะเนื่องจากยังได้รับแรงหนุนจากการที่ ธนาคารกลางของญี่ปุ่นนะคะได้ประกาศมาตรการกระตุ้น ทางการเงินแบบเชิงรุกค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะแนวโน้มที่จะมีการพิจารณาอนุมัติร่างกฎหมายขยายเพดานหนี้ของสหรัฐออกไปเป็นเวลาสี่เดือนจนไปถึงเดือน จนไปถึงวันที่สิบเก้าพฤษภาคมนะคะ ก็อาจจะทำให้นักลงทุนนะคะหันไปลงทุนในสินทรัพย์เสี่ยงมากกว่าทองคำอีกทั้งแรงซื้อจากตลาด physical นะคะที่ยังคงซบเซานะคะก็อาจจะส่งผลทำให้ราคาทองคำขึ้นในกรอบที่จำกัดได้ค่ะ ทีนี้นะคะก็ต้องรอดูว่าการขึ้นของราคาทองคำจะขึ้นได้มากแค่ไหนค่ะ ซึ่งในคืนวันนี้นะคะจะมีดัชนีราคาที่อยู่อาศัยประกาศออกมาค่ะ คาดว่าจะมีการปรับตัวสูงขึ้นนะคะซึ่งอาจจะเป็นผลกดดันต่อราคาทองคำได้ค่ะ ทีนี้นะคะถ้าดูจากภาพกราฟทางเทคนิคเนี่ยก็จะพบว่าราคาทองคำนะคะ ยังอยู่ในช่วงบริเวณ หนึ่งพันหกร้อย เก้าสิบหก มาค่อนข้างสักพักหนึ่งแล้วนะคะหนาแน่นมากเลยทีเดียวซึ่งถ้าผ่านไปได้นะคะแนวโน้มการไปแตะบริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ขึ้นไปนะคะก็มีโอกาสก็คือ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้า หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบห้า หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบ ค่ะ บริเวณนี้นะคะแต่อย่างที่บอกว่าเนื่องจากขาดแรงหนุนของปัจจัยทางปัจจัยพื้นฐานดังนั้นการขึ้นของราคาทองคำอาจจะขึ้นได้ในกรอบที่จำกัดนะคะก็ต้องรอดูว่าจะสามารถผ่านไปได้หรือไม่ทั้งนี้นะคะแนวโน้มการอ่อนตัวลงมายังมีโอกาสค่ะหากขึ้นไปชนแนวต้านแล้วเนื่องจากว่าตัว indicator ไม่ว่าจะเป็น Stochastic หรือ อาร์ เอส ไอ นะคะอยู่ในโซน Overbought ค่อนข้างมากแล้ว ดังนั้นก็ต้องระวังการปรับขึ้นครั้งนี้ด้วยนะคะซึ่งฐานรับของราคาทองคำยังคงอยู่ที่บริเวณ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ ปลายๆนะคะถึงบริเวณ หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบ ค่ะซึ่งบริเวณสองแนวนี้ค่อนข้างแข็งแกร่งนะคะถ้ายังยังอยู่ฐานรับเหนือบริเวณ หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบ เนี่ยการปรับตัวขึ้นก็ยังมีโอกาสค่ะดังนั้นรอดูจังหวะการขึ้นของราคาทองคำให้ดีนะคะ โดยวันนี้ให้กรอบแนวรับ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบหก หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบหก และแนวต้าน หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบห้า หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้า ค่ะถ้าทะลุผ่าน หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบห้า หรือ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบหก นี้นะคะสามารถ follow ได้นะคะ follow buy ได้แต่ว่าก็รอดูแนวต้านสำคัญหลักๆบริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้า หรือ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบห้า ก่อนนะคะ สำหรับการวิเคราะห์ราคาทองคำในวันนี้จบลงเพียงเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ